เอาแล้วครับผมลุย สุดยอดปลาเขาแต่เราหล่อ เอา
อาปลาเพิ่นมาถ่าย
ไปสั่งครับ ประมาณ15
โอ้ยเอ้ยประเภทบาปเพิ่นโพดของเพิ่นเนาะ
เอาครับเอา
อู้
บรรยากาศวันอาทิตย์ ที่31ครับพี่น้องผมพบพ้อกันอีกแล้วกับจารย์วูอีสานสวรรค์ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตึกแหคือเก่าครับพี่น้องผมมื้อนี้ได้บัตรข้างฟังนะครับพี่น้องหมายเลข8นะครับพี่น้องนี่ ได้อยู่ฟังเลย รับมา120กว่าแพนะครับพี่น้องเกือบเต็มครับผม แน่นอิงติงพี่น้องเอ้ย เอามาลุ้นมาเบิ่งกันนะ ว่ามันสิมันหรือบ่มันมันเพียงใดสิดังว่าว้าวเมื่ออยู่บ่ต้องลุ้นครับผม เอาใกล้ใกล้ฮอดเวลาแล้วครับผม เอาแล้วครับผมลุย เอาบักแข้ห่วยเขาลงกัน
ยามได้ยามนั้นล่ะเจ้า อุ้ย
ปลาคอ
เป็นตาบ่ได้ให้เมื่อบ้านนำแท้น้อ เอาขึ้นติล่ะ บ้านเมี่ยงเขาจะได้ปลานิลเป็นปุ่ม
เพิ่นคือได้วะ ไปคือบ่ได้ บาทแรกบ่ได้พ่อโตได้แตะอุ้ม
ไปแต่ได้เมื่ออยู่ปะ
สิเมื่อน้ำบักแม่นดอกมันก็สิบ่ได้คือกันนั่นล่ะ
เนี่ย <laughs> ว่าสิว่า
ผู้ใดบ่ให้หมู่ไปเมื่อนำ แล้วแต่
เอามาปูนนั่งนี่ก็ได้ปะห่มปะ มา มีรางวัลอยู่มั้ย
บ่
เถ่าพี่ ได้การมันอยู่เว้ย บอกไปแม่พ่อใหญ่
บู๊ยป่าใหญ่
สุดยอดครับผม
เอาไปสร้างเขามีรางวัลอยู่ไอ้ห้าบัตรเสื้อน่ะ
สุดยอดปลาเขาแต่เราหล่อ เอา
อาป่าเพิ่นมาถ่าย
ไปสั่งครับ ประมาณ 15
คนยาพี ไอ้บัวบอกคนยาพี
โอ้ยเอ้ยประเภทบาปเพิ่นโพดของเพิ่นเนาะ
เขาไปอันเร่งๆบ่มีป่าได้จักเถื่อ
เอาแม่ว่าผลงานผ่านแม่นเลย
เออเขาก็สิว่าเขาตัว
ไปหาขาย
ไปบอกเขาว่า
ได้แต่ปลาน้อยได้แต่ปลาน้อย
ไปบอกเขาว่าขายไปบอกเขาว่าขายเขาก็ว่าเขาตัวอยู่
ไอ้เงี้ยบ่ได้น้ำมูเพิ่น เอาครับเอา
อู้จักโล
เห็นอยู่บ่
มันสีเศร้าอยู่เห็นอยู่ มันสีเศร้าอยู่บ่
เบิดนี่ก็สิวาง30อยู่ดอก
จักตัววะ
เบิดสุดโต
โอ
ที่
้
ยกเออ
ออกแหกูสองตัวสามตัว
เป็นใด
บ่ขึ้นเลยเป็นไดปลาเขาแต่เรารอนี่
อันนี้ตัวหนึงดิ
กระโหตัวหนึ่งบ่
ปลาอันนี้ตัว
ไปขายบัตร